ประเด็นดราม่าผู้พัฒนาเจนเดล versus ผู้พัฒนาแซมมี่ Steal a Brainrot นะครับผม Grow a Garden ปะทะ Steal a Brainrot มันมีเงื่อนงำครับเรื่องนี้ คือถ้าเราดูให้ลึกดูดีๆเนี่ยมันเอ๊ะมันยังแบบมันยังเอะใจอยู่มันใช่เหรอวะนะครับผมทั้งสองฝ่ายเลยนะครับอันนี้ผมพูดแบบเป็นภาพรวมนะเพื่อนๆต้องบอกแบบนี้เมื่อคืนนี้นะครับผมต้องย้อนกลับไปนานกว่านี้อีกย้อนกลับไปเมื่อช่วง สี่ถึงห้า สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเก็บ footage ไว้อยู่ผมเนี่ยเก็บ footage ทุกการอัปเดตไว้เสมอนะครับผู้พัฒนาเจนเดลเขาบอกภายในเกมของเขาเองว่า พวกนายคิดว่าฉันควรอัปเดต brainrot เข้ามาไหม แล้วเขาก็ตอบเองว่าไม่มีทางไม่มีทางที่จะอัปเดตเข้ามาสุดท้ายก็คืออัปเดตเข้ามานะครับผมเหมือนเป็นการบอกเราไปในๆแล้วว่าโอเค วันหนึ่งเนี่ยเขาจะอัปเดตไอตัวพวกนี้มีมพวกนี้เข้ามาในเกมนะ และวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับเขาก็ส่งสารไปให้กับผู้พัฒนาแซมมี่ Steal a Brainrot นะครับผมท้าเรื่องของ Admin Abuse และผู้พัฒนาแซมมี่ก็ตอบรับนะครับ ประเด็นเมื่อวานที่เกิดขึ้นในดิสนะครับผมผู้พัฒนาเจนเดลพูดถึงผู้พัฒนาแซมมี่ แล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงมามาสงครามกันตรงนี้นะครับผมก็คือผู้พัฒนาแซมมี่เนี่ยผู้พัฒนาเจนเดลพูดนะผู้พัฒนาแซมมี่เนี่ยก๊อปไอเดียคนนู้นมานะครับผมแล้วก็มามีประเด็นในเรื่องของมี brainrot ขึ้นลงขึ้นศาลโดนฟ้องร้องเสียค่าปรับ และผู้พัฒนาแซมมี่ก็ออกมาตอบกลับว่ามันไม่จริงเลยเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเออมัน happy ending หมดนะครับผมมันมันไม่มันไม่เหมือนที่เจนเดลพูดอะไรประมาณเนี้ยนะครับทุกคน ผมเลยว่า เอ๊แล้วดูรูปอีเวนต์นี่คือมันแปลกครับ มันไม่เหมือนคนที่ไม่ถูกกันคนที่ทะเลาะกันนะครับผมวิธีการพูดด้วยของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ มันเหมือนการ collab กันมากกว่ารู้เห็นเป็นใจเพื่อช่วยกันกระตุ้นยอด engagement กระตุ้นยอดผู้เล่นนะครับผมให้กับ Roblox นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเรื่องนี้เขาร่วมมือกันเนี่ย มันจะเป็นการหลอกคนทั้งโลกเลยนะครับผมเป็นการหลอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Roblox ก็เป็นได้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ แต่ถ้าเขาทะเลาะกันจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามแต่ครับผมทุกสงครามจบลงที่โต๊ะเจรจาเสมอครับ